วันนี้วันที่สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันครบรอบในหลวงด้วย ครบรอบแม่ แม่เราก็เป็นป้าอาจารย์นี่แหละ นะ บุตรบุตรบุตรสบงอ่ะ
บุษบงครับ
บุตรสบงโมพวงคุณป้าป้าแอล นะ ครบรอบร้อยวัน ตอนเสียอายุเท่าไหร่นะ
แปดสิบสาม
แปดสิบสาม เห็นมาตั้งแต่เรายังเป็นเด็กๆก็เห็นแก เห็นจากเป็นเด็กเป็นคนสาวๆก็เป็นคน สาวแก่ สาวใหญ่ จน จนเป็นแก่งอม จนแก่มาก แล้วตอนนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวพวกเราก็ต้องตามไปมรดกอันนี้ ไม่ให้ก็ต้องให้อ่ะนะ มรดกแก่ มรดกเจ็บมรดกตายนี่ มันมาพร้อมกับเกิด เป็นมรดก ไม่มีใครหนีพ้น วันนี้ก็ เนี่ยศาลาเนี่ยเราปิดช่องหมดเลยทำอย่างดี ปิดไม่ปิดจนกระทั่งลืมไปว่า บางอย่างมันต้องมีที่ระบายบ้าง พอไม่มีที่ระบายเลยสุดท้ายมันก็ระเบิด นะ ไม้ไม้หนาหนายิงตะปูยิงอะไรยิงน็อตอย่างดีก็ยังระเบิดขึ้นมา ฉันใดก็ดีอารมณ์คนเราเนี่ยก็เหมือนลูกโป่ง ลูกโป่งที่ รับเข้าอย่างเดียวสูบเข้าอย่างเดียวสูบเข้าอย่างเดียว เดี๋ยวว่าแต่ลูกโป่งเลยยางล้อรถ ไม่ว่าล้อรถสิบล้อล้อรถ อะไรก็ตามเถอะ ถ้าเอาลมเข้าอย่างเดียวไม่เอาออก สุดท้ายมันก็ระเบิดเหมือนกัน พวกเราทุกคนเนี่ย รอรอวันที่จะระเบิดเท่านั้น ทำไมเราไม่ปล่อยลมออกบ้างอะ ปล่อยลมออกเอ้าแบนไปอีกแล้วใช้การไม่ได้อีกหย่อนยานจน เฉื่อยชา จนทำอะไรไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้อีก ก็ต้องดูว่า รถจักรยานต้องการลมแค่นี้ มอเตอร์ไซค์ต้องการลมแค่นี้ สิบล้อต้องการลมแค่นี้ก็ให้ให้มันพอดีกัน คนหนึ่งขอน้ำกระหายน้ำ เราไปเอารถดับเพลิงฉีดฉีดใส่เนี่ย เราว่าเขาจะพอใจไหม เขาก็จะโกรธเรา เราก็อ้าวก็ฉันให้เยอะๆเลย มันก็ไม่พอดี คนเรามันไม่รู้จักคำว่าพอดี นะ มันจึง เมื่ออารมณ์มัน ถึงที่สุดไม่รู้จักที่ระบาย มันก็ระเบิดขึ้นมา พุทธเจ้าถึงบอกว่าให้ฝึกสมาธิ ฝึกจิตใจของเรานะ ให้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ให้แก้ที่ใจไม่ใช่แก้ที่คนอื่นแก้ที่ตัวเรา แต่มนุษย์พอใจที่จะแก้คนอื่นให้เหมือนเราให้ถูกใจเรา ในโลกนี้มีใครไหม ที่จะทำให้ถูกใจเราไม่มี นะ ให้ถูกใจเรานะมันไม่มีเลย มีแต่ใจเรายังไม่ถูกใจเราเลย เราอยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันยังทำไม่ได้เลยอยากจะจำมันก็ลืม เอ้าอยากจะลืมเอามันจะจำอีกแล้ว เรื่องไม่ดี อยากจะลืมแต่ก็จำไม่ลืมอีก นะไอ้เรื่องดีๆลบหมดเลยเพราะว่าเรื่องไม่ดีครั้งเดียวเรื่องเรื่องดีๆก็ลบหมดเลย นั้นเราต้องรู้จักที่จะคำว่าพอดี เนี่ย เหมือนแต่มาสร้างศาลาเนี่ย ทำรูไว้นิดเดียว รูอาจจะตันไปแล้วก็ได้ มันไม่มีที่ระบายมันก็ระเบิดมาที่พื้น เราก็โอ้แรงดันนี่มันสำคัญ ความชื้นความร้อน อะไรที่มัน พอถึงตัวมันก็ระเบิดเหมือนสงคราม ที่เป็นอยู่เวลานี้ ฝ่ายหนึ่งก็เกลียดอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งก็เกลียดอีกฝ่ายหนึ่ง ฆ่ากันโดยไม่มีเหตุมีผล นะจับคนมายิงทิ้งยิงทิ้งรู้แต่ว่าคนนั้นไม่รู้ว่าชาติไหน ถ้าอยู่ฝั่งตรงนั้น เหมือนเราเหมาเอาหมู่บ้านนี้ เราไม่ชอบ คนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้จะเป็นใครก็ตาม เราไม่ชอบใจหมดเลย เอาไอ้ฝ่ายโน้นโดนทำร้าย ก็จะไม่ชอบฝ่ายโน้นฝ่ายที่มาทำร้าย ก็จะคิดว่าใครที่อยู่ฝั่งโน้น เราไม่ชอบหมดเลย นะ สมัยก่อน พุทธกาลน่ะมีพราหมณ์หนึ่งชื่อ ถ้าจำไม่ทีฆานาคพราหมณ์ใช่ไหม พราหมณ์เล็บยาวเนี่ยถ้าจำไม่ผิด มาเฝ้าพุทธเจ้าบอกข้าพเจ้าไม่ชอบใจอะไรทั้งหมดในโลกเนี่ย ไม่ชอบใจทำไม่ชอบใจทุกอย่างในโลกนี้ไม่ชอบ พุทธเจ้าบอกเออถ้าพราหมณ์ไม่ชอบในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ก็จงไม่ชอบความคิดนี้ด้วย ความคิดที่คิดอยู่เวลานี้ก็ควรจะไม่ชอบด้วย เพราะความคิดที่คิดอยู่เนี่ยมันก็ไม่ดี พอโดนนี้พราหมณ์ก็อึ้งอึ้งไป เพราะข้าพเจ้าไม่ชอบอะไรทั้งหมดในโลกนี้ไม่ชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่ชอบทำไม่ชอบใจหมด พระเจ้าถ้าไม่ชอบก็ที่ที่เป็นอยู่เวลานี้ก็ควรจะไม่ชอบด้วย พราหมณ์ก็เลยได้สติพุทธเจ้าก็เลยสอนต่อ บอกว่า แม้ตัวตนของเราก็ไม่ควรชอบไม่ควรมี นะเนี่ยพวกเราถ้าไม่มีตัวตนแล้วมันจะทุกข์มาจากไหน อาตมาก็จำไม่ค่อยได้นะพุทธเจ้าก็สอนพราหมณ์เนี่ย พระที่นั่งอยู่ข้างๆคอยพัด คอยพัด ให้พุทธองค์นะ คนที่พุทธเจ้าสอนได้บรรลุโสดาบัน ไอ้พระที่นั่งพัดอยู่ข้างหลังแอบฟังได้บรรลุเป็นพระอรหัตผล เบอร์หนึ่ง ของพุทธศาสนาชื่อว่าพระสารีบุตร นะ ไม่ได้สอนโดยตรงนะพุทธเจ้าเนี่ยฉลาดมากเลย คนมีปัญญาเนี่ย เวลาเขาว่าว่าคนนี้เราก็อย่าไปคิดว่าโอ๊ยเขาว่าองค์นี้ไม่ได้ว่าเรา นะคนมีปัญญาไม่รู้ละอะไรที่มัน น้อมนำมาใส่ตัวได้ เขาจะเอามาปรับปรุงตัว นะ แล้วได้ดีกว่าผู้นั้นอีกนะ ได้ดีกว่าด้วย คนที่ถูกสอนได้โสดาบัน องค์ที่ นั่งแอบฟังนั่งฟังอยู่ข้างๆได้บรรลุพันพระอรหันต์ นะ นั้นพวกเราทั้งหลายนะ อย่าเก็บของไม่ดีไว้ในใจ นะ บางทีของดีเก็บไว้นานมันก็เน่าเสียมันก็มีอายุเหมือนกันนะ บอกโอ้แช่ตู้เย็นของไม่เน่าไม่จริงนะ โยมแช่เป็นปีมันก็เน่าเสียเหมือนกัน นะ ถึงเวลามันก็มีอายุของมัน ไม่มีใครทำให้มันเน่ามันก็เน่าด้วยตัวของมันเอง ไม่มีใครทำให้มันทุกข์ มันก็นั่งทุกข์ด้วยตัวของมันเองได้ นึกถึงเรื่องเก่าๆนึกถึงอดีตนึกถึงอนาคตแล้วก็มานั่งเศร้าอยู่คนเดียว คิดทุกข์อยู่คนเดียว มนุษย์เป็นเช่นนี้ จึงไม่พบกับความสุขที่แท้จริง นะพระพุทธเจ้าหลวงพ่อชาท่านเรียกว่าบ้านที่แท้จริง บ้านที่แท้จริงคือหัวใจของเราเนี่ย บ้านภายนอกก็คือเรือนกายพ่อแม่ให้มา ถึงวันหนึ่งเนี่ยก็เหมือนโยมป้าเนี่ยถึงวันหนึ่งก็ต้องทิ้งไป เอาได้เรือนกายขึ้นมาบ้านที่สอง ก็คือบ้านเรือนครอบครัว สร้างมาแล้วถึงวันหนึ่งก็ต้องพรากจากกันไป อาจจะบ้านหลังใหญ่อาจจะบ้านหลังเล็กก็แล้วแต่ฐานะ ความพอใจความมีปัญญามี มีฐานะที่จะพอสร้างได้ ไอ้บ้านสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเรือนใจ เรือนกายมีบ้านเรือนมีแล้วก็เรือนใจ ไอ้เรือนใจนี่สิ ใครสร้างให้เราถ้าเราไม่สร้างด้วยตัวเราเอง บ้านภายนอกนั้นร่างกายต้องเอาอาหารมาเติม บ้านเรือนต้องเอาเฟอร์นิเจอร์เอาเสาเอาหลังคามาเติม แต่เรือนกายเรือนใจนี้เนี่ย ไม่ได้เอาเติมเพียงแต่เอาออก เอาความคิดไม่ดีออกเอาความเศร้าหมองของจิตออกไป ความไม่สบายกายไม่สบายใจอย่าให้เกิดขึ้น เอามันออกไปซะ ออกไปจากหัวใจของเรา คนที่มีความสุขในโลกนี้ ไม่ใช่มหาเศรษฐี คนที่มีความสุขในโลกนี้คือคนที่มีความสบายใจ คนที่มีอารมณ์บวกยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา นั่นคือคนที่มีความสุข หลวงปู่บุญมาท่านบอกว่า ในโลกนี้ไม่มีคนรวยมีแต่คนจน คนรวยมีอยู่สองคนนะคือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระปัจเจกนั้น นอกนั้นจนหมดเลย นะมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้น นะ นั้นพวกเราทั้งหลายเรามาวัดแล้ว ให้รู้จักที่จะปล่อยวางอะไรที่มันตึงๆไปก็ปล่อยมันเถอะอยู่แบบมีความสุขอย่าอยู่แบบมีความทุกข์ไม่มีประโยชน์เลย อยู่แบบลูกโป่งที่ตึงโดนเข็มทิ่มก็แตกไม่มีความ ถ้าลูกโป่งไหนพอดีพอดีแม้โดนหนามตำมันก็ยังไม่แตกเพราะมันยืดหยุ่นเป็น แม้โดนอารมณ์กระทบมันก็ไม่เป็นไรเพราะมันอดทนเป็น มันเห็นความเป็นจริงว่ามันไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เมื่อทำได้เช่นนี้ชีวิตนี้ก็จะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขตามอัตภาพ ตามธรรมะคือความเป็นจริงความทุกอย่างสมมุติ ไม่เที่ยง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะให้คิดไว้บ้าง เดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องละจากโลกนี้ไปแล้ว ให้สร้างความดีงามไว้ประดับโลกนี้ไว้ สิ่งที่เราเอาจะเอาไปด้วยก็คือนามธรรมคือความดีความชั่วที่เรากระทำนั่นแหละ วันนี้เรามา ทำบุญแล้วนะอุทิศให้ในหลวงของเราด้วยให้พ่อแม่ของเราให้ญาติมิตรของเราให้ท่านมาโมทนากับเรา เราก็จะ ได้บุญนี้ย้อนสะท้อนไปถึงเราผู้มีกตัญญูกตเวที ให้ได้พบความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ต่อไปตั้งใจรับพรนะ